ไม่มี
ถูก
ก็ให้คิดว่าเราปรารถนาอะไร
เนี่ยพอคุณได้ลองใช้เองอ่ะคุณจะ get คุณ <laughs> สุดยอด
แต่ว่ามันมันลึกนะมันลึกต้องต้อง
อืม
ฟังคุณพลอยซ้ำๆจะบอกว่า
อืม
ฟัง audio book ปลุกพลังความยิ่งใหญ่ฟังทุกวัน
อืมว้าวจริงปะเนี่ย
ฟังทุกวันใช่
โอ้คุณอีฟ <laughs> ซาบซึ้งใจ
ต้องบอกต้องบอกคนอื่นเพราะว่าถ้าไม่บอก
อืม
ก็เหมือนอีฟตอนแรกอะที่ฟังครั้งแรก เข้าใจ
อืม
วันแรกมีความสุข
อืม
แล้วพอเวลาผ่านไปเราก็ไปเจอสิ่งแวดล้อมเจอนู่นนี่นั่นมันก็ดึงให้เรากลับไปอยู่ในโลกปกติโลกโลกเหมือนเดิม
ใช่ ถูก อืม
แต่ว่าถ้าเราไปฟังซ้ำๆอะมันก็เหมือนกับ มันเหมือนทำให้เราเข้า
เหมือนมันสร้างได้ต่อเนื่อง
ทุก ทุกครั้งที่ฟังจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในหัวทั้งๆที่ฟังเรื่องเดิม
อืม ถูกต้อง ใช่
มันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่ อืม
ฟังซ้ำเข้าไปอีกมันก็จะเข้าใจขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะได้ในอีกเหมือนเวลาคุณยกระดับจิตวิญญาณอะ
แต่คือแบบ
ก็เออ
แต่ที่พงพูดอันนี้จริงๆก็คือว่าปลุกพลังความยิ่งใหญ่อ่ะมันดีมากๆไม่รู้จะพูดคำไหน
โอ้ ดีใจ <laughs> ดีใจ
ว่าพูดจริงๆแบบมันดีมากๆแล้วก็
ว้าว
ต้องบอกว่าให้ทุกคน ต้องเรียน
อืม
มันดีมากๆไม่รู้จะพูดคำไหนคืออีฟไม่ใช่ว่า
ใช่นี่ เนี่ยไม่ไม่พลอยไม่อยากพูดเองไงเพราะว่าอะไรอ่ะมันจะดูแบบว่าเออแบบว่าไอ้นี่หรือเปล่า
อีฟไม่ ไม่คือไม่ใช่ไม่ได้ไม่เคยเรียนอย่างอื่นนะเคยเรียนหมดไปเป็นแสนๆแล้วด้วยเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เข้าใจ
อืม อืม ค่ะ
จน มาเจอของคุณพลอยไม่ใช่ว่าไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็มาเจอของคุณพลอยอะไรเงี้ย
อืม คุณมานี่เลยคุณมานี่เลยคุณมานี่
ไม่เอาไอ้ก็
เร็ว
ไม่ได้
เดี๋ยวหันกล้องมาก็ได้ ไม่ได้คุณต้องเป็นหลักฐานอะ ทำไมคุณ Amazing อย่างนี้อะไหนไหนคุณบอกสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอีฟเป็นหลักฐานเลย
เออ
คือ ต้อง
โห
ต้องบอกต้องบอก
นับถือ
เพราะว่าวันนั้นเราบอกคุณต้อมไปแล้วแต่ไม่รู้คุณต้อมไปซื้อหรือยังคืออีฟหมดเงินเรียนกับกฎแรงดึงดูดหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไปเป็นแสนจริงๆแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับว่า เขาพูดปลายทางมั่งพูดจุดตรงกลางมั่งพูดตรงนี้สลับไปสลับมา
ใช่พลอยพลอยบอกแล้ว นี่พลอยบอกตรงๆนะพลอยบอกตรงๆเลยนะว่ามันเป็นสิ่งที่พลอยลองผิดลองถูกเองมาเยอะมากพอพลอยอ่านเรื่องกฎแรงดูดตั้งแต่พลอยอยู่มหาลัยตั้งแต่ตอนเด็กเลยเอาตั้งแต่เด็กเลยพลอยสงสัยเรื่องนี้แล้วพลอยมี
อ่า
passion เรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นพลอยจะอ่านเยอะแล้วประเด็นคือมันจะอ้อมไปอ้อมมามันจะไม่เข้ามันจะไม่มันจะไม่พูดตรงๆสักทีเข้าใจข้อนี้ปะมันไม่พูดตรงๆสักทีว่าสุดท้ายมันคืออะไรมันคือสรุปแล้วฉันต้องคุยกับใคร
แล้วที่ ใช่
ฉันต้องฉันต้องสื่อสารยังไง มันไม่ get สักทีจนพลอยไม่ไหวแล้วแบบ
แล้วที่พลอยอธิบายอ่ะเป็นเป็นคือคืออีฟวิเคราะห์ก่อนว่าจะเชื่อคนนี้ไหมแล้วเขาพูดดีไหมคือคิดแล้วคิดอีกฟังแล้วฟังอีกแล้วก็
เออ อืม
มันใช่ที่คุณพลอยพูดทุกคำ